เราพยายามเล่นในรูปแบบของเราให้ได้นะครับแต่ว่าต้องยอมรับเกาหลีเองนะครับในช่วงหลังเนี่ยก็มีความเหนียวแน่นขึ้นแล้วก็เรื่องเกมลุกการเสิร์ฟเนี่ยทำทำลายเรื่องของเกมรับของเราในเรื่องรับเสิร์ฟนะครับทำให้เราทำไซเอาไม่สมบูรณ์มากนะครับส่วนวิธีการเล่นของเราเนี่ยก็คงยังยังออกได้ไม่เต็มเพราะว่ากระบวนการในเรื่องของการรับเสิร์ฟไม่สมบูรณ์นะครับเราก็ต้องไปพัฒนาในเรื่องของการรับเสิร์ฟมากขึ้นรวมถึงความแน่นอนในการเสิร์ฟให้ดีขึ้นเพราะว่า วันนี้เนี่ยทำการเสริมเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ํากว่ากว่าสตินะครับเพราะว่าพยายามที่จะทําให้การเสริมเนี่ยให้ผู้ต่อสู้เล่นยากขึ้นแต่กลับง่ายนะครับต้องต้องไปปรับปรุงในเรื่องที่ต่อไปครับก็เวียดนามเป็นเกมที่ดีนะครับเพราะว่าเขาก็ชนะเกาหลีมานะครับแล้วก็ดูจากฟอร์มรอบแรกเนี่ยเขากําลังมีกําลังใจที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้ นะครับเกมที่เล่นในแม่น้ำเองเนี่ยผมว่าเราต้องเน้นเรื่องรายละเอียดให้สมบูรณ์แบบ่าวันนี้นะครับในเรื่องของการเก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนเสิร์ฟเองหรือทําการโต้กลับเองนะครับต้องละเอียดกว่านี้แล้วก็เด็ดขาดกว่านี้ครับผมตมงากช่วงนี้เป็นยังไงบ้างาสทรจริงๆผมว่าเขาคงมีปัญหาอะไรสักอย่างกันนะครับในเรื่องของการพัฒนา,นาเพราะว่าจริงๆเนี่ย เขาเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยนะครับหรือสภาพร่างกายเขาเตรียมที่จะไปคオリฟายด้วยนะครับมันก็มีส่วนด้วยมันมีความผูผกพันกันเชื่อมต่อกันนะครับเพราะถ้าทําร่างกายเยอะเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติว่าเพอร์ฟอร์แมนซ์ของนักกีฬาจะดาวลงนะครับเพราะว่าเป้าหมายทุกทีมนะครับตอนนี้เราไปวางไว้ที่การคัดโอลิมปิกนะครับผมผู้เล่นที่ไม่ได้ลงสนามไม่ได้มีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายเลยใช่ไหมไม่มีครับวันนี้ครับนะครับก็ ค่อยๆให้เขาได้ประสานงานกันมากขึ้นในแต่ละแต่ละส่วนนะครับเพราะว่าในรอบต่อไปเราคงต้องต้องใช้ให้สมบูรณ์แบบนครับผมขึห้เมครับวันนี้เล่นดีมากครับผมก็โมเมรจริงๆเป็นเขามีศักยภาพของเขาอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องของช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าเรื่องของร่างกายเองหรือเรื่องของการขับเพอร์ฟอร์แมนซ์ของเองออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดน,นึงน,นะครับก็เราต้องพยายามสร้างความมั่นใจให้เขาในเรื่องของการเล่นแล้วก็ เขาก็จะเป็นตัวที่เป็นอนาคตของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดให้เกิดความเชื่อมั่นในการเล่นและให้ประสบการณ์นในการเล่นเขามากขึ้นครับเกมในวันนี้ค่ะก็ถือว่าเราทําการบ้านมาได้ค่อนข้างดีค่ะแล้วก็เล่นได้ตามที่รูปแบบที่เราซ้อมมาค่ะก็ถือว่าผลออกมาดีค่ะโค้นะคะค่ะก็อย่างมันเราเตรียมมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนในทีมค่ะช่วยกันซัพพอร์ตกันแล้วก็ทําได้ตามแผนที่โค้ชวางไว้ได้ดีค่ะ วันนี้เป็นตัวหลักของทีมลงลงสนามตั้งแต่ไหนครับพอใจหมครับมองเองผ่านหลายรอค่ะก็ก,ก็หนูก็ถือว่าพอใจค่ะแต่ก็มีเรื่องที่ต้องพัฒนาปรับปรุงเพื่อที่จะไปข้างหน้าได้อีกเพราะว่าเป้าหมายเราก็คืออีกไกลมาค่ะก็แบบนี้ก็เป็นแมตช์ทดสอบของพวกเราเองด้วยก็ถือว่าถือว่าหนูเองก็ดีใจที่ตัวเองทําผลงานออกมาได้ดีค่ะข้างหน้าครับต้องเจอแบบนี้มาทุกแบบ ก็เวียดนามก็เราเจอกันมาหลายครั้งนะคะเขาก็เป็นทีมที่แข่งแก่งเพราะว่าเขาเล่นด้วยกันมาค่อนข้างที่จะนาน,นะคะ่ะความแบบความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าเราก็จะเตรียมทีมของเราให้ดีที่สุดแล้วก็จะไม่ประมาทค,ค่ะค่ะเวียดนามก็ถือว่าเป็นทีมที่แข่งแก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะก็ยังไงก็ไม่ประมาทแล้วก็ทําเต็มที่แน่นอนค่ะพรุ่งนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ